คุณผู้ชมคะเรื่องราวต่อไปนี้น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะร่วมกับนารีฟาร์มากรุ๊ปนะคะเขาได้วิจัยสมุนไพรไทยสูตรผสม แล้วก็ยังเปิดรับอาสาสมัครนะคะ เข้าร่วมโครงการวิจัยภาวะลองโควิดด้วยค่ะ
สมุนไพรไทยดีไม่แพ้ชาติใดในโลก คำกล่าวนี้ไม่เกินจริง นำความภาคภูมิใจมาสู่คนไทยเสมอ โดยครั้งนี้ มหาวิทยาลัยรังสิต ร่วมกับบริษัทนารีฟาร์มากรุ๊ปจำกัด ผู้คิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรไทย ร่วมกันขับเคลื่อน Thailand Medical Hub ผลักดันสมุนไพรไทย กัญชาทางการแพทย์ สู่การเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพระดับโลกค่ะ
เราเรียกว่าสมุนไพรผสมนะคะ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยเหง้าข่านะคะ ใบย่านาง พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ เปลือกมะนาว รวมถึงใบกัญชา ซึ่งสารสกัดอันเนี้ยสกัดรวมกันนะคะ แล้วก็ไปทดสอบฤทธิ์ที่ได้เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์ต้านกระบวนการอักเสบ แล้วก็ฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งเนี่ยแหละค่ะ จากผลงานวิจัยค่ะ
จริงๆ เราใช้กัญชาเพียงน้อยนิดมาก ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์นะคะ เราเอาสมุนไพรที่มีความโดดเด่นสรรพคุณในแต่ละอย่างมาเสริมฤทธิ์มาเป็นส่วนผสม พอเสริมฤทธิ์การประสิทธิภาพและคุณประโยชน์มันก็เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้นานาชาติให้การยอมรับผลวิจัยนี้เรียบร้อยค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยรังสิตได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของสมุนไพรมาอย่างยาวนาน ส่งเสริมนักวิจัยให้มีการวิจัยสมุนไพรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีข้อมูลที่หลากหลาย ชัดเจน รวมถึงความปลอดภัยในการใช้สมุนไพร ทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในการใช้สมุนไพรมากยิ่งขึ้นค่ะ